ชาขาชาเท้ายืดยังไงดี อย่างแรกนะคะ เราลองเช็คก่อนนะว่าไออาการชาของเราอะ ถ้าเราก้มได้ไม่มีเจ็บแป๊บหลัง แต่ว่ามีอาการชาอันนี้ทำได้นะคะ หรือจะแอนเอี้ยวเอียงพวกนี้แล้วมีอาการชาสามารถใช้ท่านี้ได้หมดเลย ยกเว้นคนที่มีชาร่วมกับเวลาไอจามแล้วมีเจ็บแป๊บหรือเวลานั่งชักโครกแล้วมีเจ็บแป๊บมาก อันนี้ห้ามทำนะ เส้นประสาทของเรานะคะ จะออกจากกระดูกหลังตรงช่วงนี้นะผ่านก้นยาวลงไปจนถึงใต้ฝ่าเท้า ถ้าที่บ้านใครมีเจ้าเก้าอี้ยืดน่องอันนี้นะ สามารถใช้ได้เลยค่ะวิธีการเรา ก็จะขึ้นไปยืนก่อน ถ้าใครตึงๆมากก็ขึ้นไปย่ำก่อนจนรู้สึกว่าเบาตึงแล้วค่อยเป็นยืนตรง หลังจากที่เรายืนตรงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วรู้สึกสบายขึ้น ให้เราค่อยๆเอามือลูบขาก้มลงไปจนกระทั่งรู้สึกบางคนอาจจะรู้สึกตึงตั้งแต่ตรงช่วงนี้ บางคนตึงช่วงใต้ก้น บางคนตึงยาวลงไปค้างไว้แบบนี้ จนกระทั่งเราเบาตึงหรือว่าเบาชา เสร็จแล้วให้เราหมุนตัว ไปทางด้านข้าง สลับกันไปมาแบบนี้ช้าๆ จะเป็นการกลิ้งเส้นประสาทที่ออกจากหลังลงไปจนถึงปลายเท้า